สวัสดีค่ะวันนี้เราจะแม่ทำมาเก็ตตี้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวมาดูว่าแต่อะไรมั่ง
อ่า มีอะไรบ้างคะ
วิกกี้ อาราซอสเตรียมขนมกันอันเนี้ยมีเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ แล้วทำยังไงบ้างคะ
นะคะ ทำเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่นะคะเดี๋ยวไปดูแป้งมือเลอะนะเดี๋ยวไปดูเช็ดมือก่อนนะคะ
ค่ะ
เราจะได้อันนี้เปิดฝานะ
อ่า เปิดฝาแล้วค่ะ ทำไงต่อคะ
มีแป้งมีแป้งช่วยฐานนะ
มีแป้งด้วยค่ะ
มีแป้งช่วยเทลงไปนะคะ
อ๋อ เทลงไปในครกนะคะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดฝา
ค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ
แล้วนะคะก็เลยตัดฝาไปเลยดีนะคะ
ค่ะ ต้องใส่นมด้วยไหมคะ
นะคะต้องตำตำตำให้มันเหลือ
อ๋อ
เราต้องเราต้องใส่นมสีชมพูด้วยค่ะ
อ๋อ ใส่นมสีชมพูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วใส่อะไร ต้องใส่ไข่ไหมคะ
ต้องไม่ใช่ไม่ต้องใส่ไข่นะคะเดี๋ยวเพราะมันมือเลอะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปทอดไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องไปทอดค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวทำเสร็จเอาไปทอดนะ
เราจะใส่นมลงไปนะคะ
ค่ะ แม่จ๋าอยากกินขนมปังด้วยอะค่ะคุณลูก
ขนมปังมันร้อนปิ้งร้อนเลย
ว่าแม่จ๋าอยากกินร้อนๆอะ
มันร้อนเลยมันต้องหั่นก่อน
เอาหั่นก่อนน้ำหั่นให้แม่จ๋าได้ไหมล่ะ
มันไม่มีมีด
ไหนมีดเยอะแยะ
มีดอยู่เนี่ยไง
เออ ก็หั่นให้แม่จ๋าสิ
แม่หยิบอันเนี้ยมันมีหั่นได้
เออ
เสร็จแล้วใส่
เสร็จแล้วใส่จาน
เสร็จแล้วใช้ใช้สับปะรดนะคะ
ค่ะ น้ำแม่จ๋าอยากกินเบอร์เกอร์อะ
มันก็ก็อยู่นั่นไง
น้ำก็หยิบมาให้แม่จ๋าสิแม่จ๋ามีตังค์เนี่ย ไป เอาเบอร์เกอร์ใส่จานแล้วก็แล้วแม่จ๋าก็อยากกินไอติมด้วย แล้วแม่จ๋าก็อยากเอาน้ำด้วย น้ำก็ต้องใส่ถาดให้แม่จ๋าแล้ว
ใช่เนี่ยไง
นี่ไง เอามาใส่แล้วก็เดินถือแล้วก็ไปใส่นี่ให้แม่จ๋าก่อน อ้าว เฮ้ย ทำไมเลย เบอร์เกอร์มันเลอะแล้ว
คือเลอะแล้ว